มาต่อ อี พี สองนะคะ บทที่เจ็ด บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวะเน อาณากปิณฑิกัสสะอาราเม ตันตระโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโว ภทันตันเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอเต เอตทะโวจะอุปาทาวะ ภิกขเว ตถาคตัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสา ธาตุ ธัมมัตถิตกา ธัมมนิยามกาสัพเพสังขารานิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติปัญจ ปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปา อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิ ตกาธัมมนิยามกาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัตตะ เปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุก ชาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนันตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญาเปติ ปัทถเป ติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนันตาติอิทัมโวจะภควาอันตะมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ ขาดหมดแล้ว แปดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาขเมยยานะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถตีตัมปะหินันตังอปัตตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ไม่ก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทา มโน มนุรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า หน้าเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันติตัง ตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอาจิขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารา นิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้น <coughs> แล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนันตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเม อนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณัง เมนิยตัง ความตายเป็นเป็นของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อะยัง กายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสมะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรินติจะ จะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสสะเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมะริสสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกิจ จิยังกิจจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิภทันเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุโพยโต เยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปะ ปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพ อาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสมาตินังสมิชชันตุโว สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา สิบสอง ปันติทานคาถา ยาเทวสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนตเตทวิหาระมันทะเลเทระจะมัจฉานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชา เยปีจะอันทสัพพวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังป กิจเตสัพเพปีทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคขโวอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปีธัมมจานิโน วุฒิงสัมปานุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเตปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชชันโตกาเรเทโวปวสันตุวุฒิภาวยังสตานังสัมมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบสามเทเทวตาอุยยะ <coughs> อุยโยชนาคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาอายปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอัมเหหิสัพพตังบุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิติยาทานังททันตุสัทยาศีลัก สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคันฉันตุเทวคตา สิบสี่สุ มงคาถสุมงคลสุสุมังคลคาถา โหนตุ โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนาสุทธิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนาสุทธิโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนาสุทธิโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ